สะเก็ดเงินไม่อยากพึ่งยา ลอง 3 วิธีนี้ดูค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดติดตามช่องนี้กันก่อนนะ 1. ปรับเรื่องของอาหาร งดอาหารแสลงอย่างชัดเจน เช่น ของมัน ของทอด และน้ำตาล เน้นกินผักผลไม้ดี ปลาน้ำจืด และได้รับวิตามินจากธรรมชาติให้ครบ 2. ลดความเครียด เพราะว่าสะเก็ดเงินนะคะ จะไม่ชอบเรื่องความเครียดเลยค่ะ โดยการที่เราหายใจลึกๆ นั่งสมาธิสัก 5-10 นาทีต่อวันนะคะ หรือออกไปรับแสงแดดในตอนเช้าๆค่ะ จะได้ลดการอักเสบในร่างกาย ลดความเครียดของร่างกายได้ 3. เติมวิตามินให้ตรงจุด โดยเฉพาะวิตามิน D3 วิตามิน K2 ซิงค์ หรือจะเป็นโอเมก้า 3 เพราะว่าช่วยได้เยอะมากจริงๆค่ะ ไม่ต้องพึ่งยาเสมอไปค่ะ แค่เรารักษาให้ตรงจุด เพราะว่าสะเก็ดเงินไม่ใช่คำสาป แต่มันคือเสียงของร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ให้เรานะคะกลับมารักตัวเองให้มากๆนะคะ